สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่เก้าพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกท่าน วันนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วนะคะแอดนิวต้นนะคะทุกท่านเข้าดีนะคะเลขเด่นเข้าดีนะคะ เคยเข้าสามตัวตรงมาแล้วนะคะทุกท่าน อ่าแล้วก็ เด่นบนคนโคราชนะคะ จับคู่ให้เรียบร้อยนะคะอ่ารักคนโคราชพร้อมเด็กปั่นจักรยานนะคะทุกท่าน แล้วก็ใบเขียวนะคะ อ่าใบเขียวปลดหนี้นะคะทุกท่าน ก็ นำข้อมูลแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะก็ขออภัยด้วยเมื่อวานนะคะไม่สบายนะคะทุกท่านเจ็บคอนะคะก็ พักผ่อนไปนะคะทุกท่านวันนี้ก็กินยาดีขึ้นแล้วนะคะก็ก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนนะคะทุกท่านคำเตือนทางช่องเป็นเพียงนะคะสื่อกลางนำเสนอนะคะ แนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาติดตามรับชมนะคะแนวทางของแอดนิวตันนิวต้นกันนะคะทุกท่านเลขเยอะนะคะแต่ก็ ข้าวสามตัวตรงนะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลแนวทางนะคะของแอดนิวตันนะคะทุกท่าน งวดที่ว่าเข้าอ่ะ เก้าหกสองนะคะหกสองเก้าเข้าโต๊ดนะคะงวด ต่อมาก็ศูนย์สี่นะคะศูนย์และสี่เป็นเลขเด่นนะคะทุกท่าน ตามต่องวดนี้นะคะ งวดนี้แอดก็ได้มาแล้วนะคะสิบหกพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกท่านเด่นศูนย์เจ็ดและสี่เจ็ดนะคะก็ มาจับให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับแอดนิวต้นนะคะทุกท่าน สิบหกพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดนะคะหกเจ็ดสี่หกศูนย์สี่นะคะ สี่ศูนย์หกนะคะศูนย์หกนะคะสองตัวบนนะคะทุกท่าน อ่ะเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดสี่หกนะคะ อันนี้เลขเด่นมาครบบนนะคะถ้าเบิ้ลก็ศูนย์ศูนย์หกหกนะคะมาครบบนเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หกนะคะ ก็ทำตามสูตรนะคะสูตรของแอดนิวต้นก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะ ก็ต่อไปก็มาดูจับคู่คนโคราชนะคะรักไก่ชนนะคะพร้อมเด็กปั่นจักรยานนะคะทุกท่านมาเรียบร้อยนะคะ แอดก็ตามมาให้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน จับคู่นะคะเด็กปั่นจักรยานงวดนี้ได้ห้าและหกนะคะทุกท่านงวดที่แล้วเข้าสองสามสามสองงวดนี้อีกตัวอะไรดีของคนโคราชนะคะเด่นแปดเก้าศูนย์นะคะเลขเด่นนะคะทุกท่าน มาดูในนี้จับคู่ให้แล้วนะคะทุกท่านจับคู่นะคะ ก็ลงให้ในนี้นะคะไม่เยอะนะคะทุกท่านมีแค่หกชุดนะคะ คนโคราชจับคู่บนนะคะ สิบหก พย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แปดห้า นะคะ แปดหก เก้าห้า เก้าหก นะคะทุกท่าน ข้อมูลบนนะคะ อันนี้ข้อมูลบนนะคะทุกท่าน ก็นำข้อมูลมาเป็น แนวทางให้กับทุกๆท่านนะคะแอดก็นำมาเสนอนะคะแนวทาง มาดูใบเขียวนะคะ ใบเขียวกับอ่า ใบเขียวกับ ใบชาเขียวกับใบเขียวนี้กับใบเขียวปลดหนี้ก็คืออันเดียวกันนะคะทุกท่านแอดก็นำมาฝากนะคะ ใบเขียวนะคะใบชาเขียว สิบหก พย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสาม นะคะเลขเด่นก็คือสี่ถ้าสี่มาก็สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะคะทุกท่านมีแค่สามหางนะคะก็นำมาเป็นแนวทางให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ก็ เป็นข้อมูลแนวทางนะคะอีกแนวทางหนึ่งให้กับทุกๆท่านนะคะก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากนะคะทุกท่านก็มีเลขสวยๆมาฝากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะแอดก็ พูดจาไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะก็เก็บคออยู่ยังเก็บคอนะคะยัง ไม่ได้ ดีขึ้นนะคะทุกท่าน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณ ทุกทุกท่านที่เข้ามาแวะรับชมและ กดติดตามนะคะทุกท่านขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ